สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถบ้านๆมานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็น Isuzu Cameo นะฮะ รถทรงดีนะครับคันนี้นะฮะ นี่ผมให้ดูนะ ทรงสวยนะคันนี้ ดูรวมสวยเลยแหละนะครับ ดูรวมถือว่าดีนะฮะ ให้ดูทรงรอบคันก่อนเนาะ ยางก็สภาพใช้ได้นะครับ แม็กสวยนะครับ มีแหลกหลังคาด้วยนะฮะ รถทรงมาดีครับคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับ จริงๆนะฮะ ดูแม็กครับ สวย ดอกยางก็ยังใช้ได้นะฮะ นี่ครับ เครื่องฝาทองดีเซลเดิมๆนะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม ดีเซลนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ ดูนะครับ ฝากระโปรงนะฮะ เพจยังอยู่เรียบร้อยนะครับผม สีสันก็ตามอายุนะครับ มีเก่าบ้างบางจุดนะฮะ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะฮะ โอเค เรามาดูภายในกันนะครับ คันนี้ผมไปเร็วหน่อยนะ พอดีเชียงใหม่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับ อ่า นี่ครับ เบาะนะครับ เป็นหุ้มหนังมาอีกทีนะฮะ เบาะเดิมๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะ แต่เขาหุ้มมาสวยดีก็ดูกันตามนี้เลยนะฮะไอตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนคันที่ผมเคยรีวิวไปคันก่อนนะครับ มันสามารถเบาะมันสามารถพับมาได้ เราปรับเรียบเป็นเตียงนอนได้เลยนะครับผม สามารถปรับราบเรียบได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูเบาะหน้ากันนะครับ อืม นะครับ บางๆอยู่เลยฮะ โอเค นี่นะครับ เป็นเบาะหน้านะครับ แอร์เย็น พวงมาลัย power นะฮะ รถอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับผม อ่า นี่คันนี้ มีไฟมีอะไรนะครับ โอเค เรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง direct นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องเผาหัวนะฮะ นี่ครับ สตาร์ทได้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ อีซูซุเสียงเครื่องจะประมาณนี้นะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิด ปิดฝาโปร่งหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่นะฮะ ใครหาอยู่จัดได้เลยนะครับคันนี้นะครับ รถสวยนะฮะ ทรงดีนะครับผม พร้อมท่องเที่ยวเอาไว้ใช้งานนะฮะ รถสวยครับ ใช้ได้ครับคันนี้ โอเคเลยนะฮะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ ภาษีเต็ม เอกสารชุดโอนครบนะครับ แอร์เย็นนะฮะ นี่ครับ มีแหลกหลังคาให้เรียบร้อยแล้ว สเกิร์ตบันไดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แม็กจัดทรงมาสวยแล้วนะครับ นี่ครับภาษีเต็มถึงเดือนตุลาเลยนะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ